ดีค่ะ พบกับโมโม่ขายฟอร์ดอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กับเจ้า Ranger XLS 4 ประตูอีกแล้วนะคะ กับราคาโปรโมชั่นนะคะพิเศษนะคะ เหลือเพียง 799,000 บาทนะคะ จากปกติ 924,000 บาทเนาะคันนี้นะคะ ลูกค้าสั่งจัดเต็มเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวโมพาไปชมกันนะคะ ว่าคันนี้นะคะลูกค้าเลือกแต่งอะไรกันบ้างนะคะ มาเริ่มกันนะคะในส่วนของด้านหน้าเลยเนาะคันนี้นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นชุดกันชนหน้า Raptor นะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้า FORD ขนาดใหญ่แบบนี้นะคะ และยังไม่พอนะคะ ยังเพิ่มมิติตัวรถนะคะ กับไฟ 3 จุดที่เป็นสีขาวนั่นเองนะคะ กระจังหน้า Raptor สีดำด้านนะคะ มาพร้อมกับนี่เลยค่ะ โมใส่เป็นครอบไฟหน้านะคะ สีดำด้านให้กับคุณลูกค้าเนาะสำหรับรุ่น XLS นะคะ เราให้ไฟหน้านะคะ มาเป็นแบบ LED เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของตัวชุด กันชนหน้านะคะ Raptor เนาะก็มีการตกแต่งนะคะ ตัดสีเทานะคะที่เป็นสีกับสีดำเนาะก็ทำให้หน้ารถนะคะ ดูมีมิติแล้วก็หล่อเหลามากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าบอกว่าอยากได้ตัวชุดแต่งนะคะ ที่คันนี้นะคะเป็นสีดำเนาะก็เพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของนี่เลยด้านข้างค่ะ คิ้วล้อ Raptor นะคะ ขนาด 6 นิ้วเนาะก็มีความแบบคิ้วล้อเรียบขนาดใหญ่แบบนี้นะคะ มาพร้อมกับนี่เลยค่ะแม็กนะคะ ขนาดขอบ 20 นะคะ เป็นก้านวายนะคะ A Vampire นะคะ มาพร้อมกับ ยางนะคะ d c e n t AT ซีรีส์ยางนะคะ อยู่ที่ 27555 R20 นั่นเองก็คือเป็นยางออฟโรดนะคะ คันนี้ช่วงล่างแบบเดิมๆนะคะ ไม่ได้มีการ ยกแต่อย่างใดนะคะ แต่ก็ให้อารมณ์แบบวิ่งทางเรียบได้นะคะออฟโรดได้เนาะได้ครบเลยมาต่อกันนะคะ ในส่วนของด้านข้างกันนิดนึงนะคะสำหรับคันนี้นะคะ XLS น้องมือจับนะคะ เป็นแบบกันรอยอยู่แล้วโมก็เสริมเพิ่มเติมนะคะ ในเรื่องของตัวเบ้ากันรอยให้กับคุณลูกค้านะคะ ตัวกระจกมองข้างเป็นแบบกันรอยเรียบร้อยแล้วเนาะคิ้วกันสาดนะคะ ฟิล์มกระจก ฟิล์มเซรามิกกัน ฟิล์มเซรามิกกรองแสงนะคะ ใส่ให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ได้เนาะแล้วก็ในส่วนของด้านข้างนี่เลยลูกค้าเห็นอะไรไหมคะ นี่เป็นสติกเกอร์นะคะ ลายพิเศษนะคะ ลูกค้าเลือกเองกับมือเลยนะคะ ก็คือเป็นลายสีขาวแบบนี้นะคะ แล้วก็สีเทาเนาะตัดกับสีตัวรถที่เป็นสีดำนั่นเอง บันไดข้างนะคะ มีเสริมเพิ่มเติมมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าคันนี้เป็นตัวยกสูงเนาะ สำหรับด้านท้ายนะคะ ใส่เป็น roll bar เหล็ก Outlander แขนยาวนะคะ เป็น roll bar รุ่นใหม่ล่าสุดเลยเนาะ detail ของน้องนะคะ ก็จะมีความแบบ มีสปอตไลท์ด้านหลังนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ ก็มีมาให้ด้วยเนาะตัวนี้นะคะกันตัวบันไดตัว roll bar นะคะ เป็น roll bar เหล็กเนี่ยใช้งานได้จริงเนาะนะคะ ในส่วนของด้านท้ายเนาะก็เพิ่มเติมนะคะโมเปลี่ยนไฟท้ายนะคะ ของเดิมเนี่ย XLS เนี่ยจะเป็นไฟท้ายแบบโฮโลแกรมเนาะแต่ว่าอันนี้นะคะ เปลี่ยนไฟท้ายเป็นไฟท้ายแบบ LED เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ตัว มีกล้องถอยมาให้นะคะ ที่ใต้โลโก้ฟอร์ดขนาดใหญ่แบบนี้เนาะตัวกันชนด้านท้ายนะคะก็เป็นกันชนท้ายแท้เนาะสามารถใช้งานได้จริงแล้วก็แข็งแรงด้วยนะคะ เสริมเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ลูกค้าบอกว่าอยากได้ความแบบ เป็น Raptor นิดนึงนะคะ ก็นี่ค่ะใส่อะคริลิกคำว่า Raptor ด้านท้ายมาให้ด้วยเนาะนี่เดี๋ยวพาชมรอบคันกันนิดนึงนะคะนี่ตัวที่เหยียบท้ายกระบะเราก็มีมาให้ครบแล้วนะคะ ก็ใช้งานได้จริงรองรับน้ำหนักได้ดีนะคะ เดี๋ยวมาชมภายในกันนิดนึงได้ไหม สำหรับภายในนะคะสำหรับคันนี้เนาะก็แน่นอนนะคะ มาพร้อมกับตัวพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ 100%นะคะ เป็นหน้าปัดดิจิตอลนะคะ ขนาด 8 นิ้วหน้าจอกลางนะคะ ขนาด 10 นิ้วเนาะสำหรับตัวนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2.0 นั่นเองนะคะ 170 แรงม้าเนาะมาพร้อมกับโหมดการขับขี่ทั้งหมดนะคะ 4 โหมดด้วยกันเนาะโหมดปกติ โหมดถนนลื่น โหมดลากจูง แล้วก็ โหมดประหยัดนั่นเอง <laughs> โอเค มาตัวเบาะนะคะ เป็นเบาะหนังเกรดพรีเมียมนะคะ แล้วก็จากโรงงานเลยนะ เป็นทางคันแบบนี้ภายในก็หรูหราดูดีมีสไตล์มากนะคะสำหรับตัว XLS คันนี้เนาะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเจ้า XLS Pro ราคาพิเศษนะคะ ตอนนี้เนาะใกล้งาน Motor Expo นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจรถกระบะใช้งานราคาคุ้มค่าคุ้มราคาแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อหาน้องโมได้ที่เบอร์ 094-895-299 นะคะ หรือว่าสามารถ walk in มาชมรถตัวจริงได้ที่ Ford RMA สาขากัลปพฤกษ์ได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะโมขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย